เอ้า คลิป อัดเครื่องอัดเองค่ะอ่ะเครื่องอัดเองก็ปล่อยเลยค่ะ โมบิลมือถืออัดเองเนาะค่ะเนาะ นั่งซับงกเพราะว่าหันขึ้นมาพัน เป็นสีแดงๆแล้วก็สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะตอนแลงเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งฟังพี่นกมันร้องเพลง ตอนแดงแดดยังออกอยู่เด้อค่ะทางนี้ยังสว่างอยู่ อากาศดีดีค่ะมาค่ะกินกาแฟกัน เหลืออยู่ครึ่งถ้วยน่ะหมดแล้วค่ะเนี่ย นั่งจิบไปนำกันเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าน่ะเสาแล้วค่ะเอ้ยว่าเอ้ยเสาแล้วพัน หันขึ้นหันลงเพราะว่าเห็นอัน กองอัดแล้วก็เลยปล่อยเลยนะค่ะเนาะอ่ะ ก็บ่ว่ากันง่ายๆเนาะค่ะเนาะสบายๆผู้เหลืออันชอบก็มาอันนั่งทักทายกันค่ะมาฟังเอ้ยเว้าภาษาญ้อเอ้ย Tutaphafan Jumpa เตอเฮอฟังค่ะ เบิ่งอันพี่นกอัน ร้องเพลง นกแก้วมื้อนี้คือบ่เห็นอันผ่านหรือว่ามันไปแล้วว่าสิเหรอ ปกติทางหลังนี้หลายๆเด้อค่ะมาเป็นชุดเป็นชุดอยู่ เอ้ยก็พันบ่ได้สังเกตเนาะค่ะเนาะช่วงหลังๆนี่พันบ่ได้สังเกต โอ้ยธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ นกเบิ่งนกเขากุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊ก ฟังเสียงนกจิบเนาะนกเขา นกตัวเยอะแยะเลยนะคะ นกหลายเด้อค่ะทางพี่ เสียงจากธรรมชาติแม่นบ่ค่ะก็มีความสุขเด้อค่ะ ความสุขตามสไตล์เอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะเอ้ยพันชอบแบบนี้ ฟังแล้วมีแฮงค่ะมันสบายใจ ดอกไม้บานนำสวนซะก็โอ้ย อันดอกลาเวนเดอร์ก็อันหอมๆอะนะคะ ดอกไม้น้ำหอมเนาะค่ะเนาะ น้ำสวนนี้ก็หอมออกมาแล้วก็มีกลิ่นอายของดอกไม้กลิ่นดอกไม้ ทั้งดอกกุหลาบดอกลาเวนเดอร์เนาะค่ะเนาะดอกตัวเยอะแยะ ก็มีความสุขค่ะไปอีกสไตล์หนึ่งนะคะ บ่วุ่นวายดีเงียบๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แฟนเอ้ยก็เบิ่งกีฬาโอลิมปิกอันเจ้าน้องเอ้ยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นน่ะทำพิธีปิด สามทุ่ม อันนี้ก็ยังบ่ฮอดดอกค่ะกินกาแฟกันอีกสักถ้วยพุ่นล่ะ ลินนะพันแล้วล่ะค่ะก็เลยถือหม้อกาแฟออกมา เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่สามทุ่มประมาณสามทุ่มเพิ่นน่ะทำพิธีปิดอัน กีฬาโอลิมปิกอยู่อันฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ เนเธอร์แลนด์ก็ได้เหรียญทองเยอะเด้อค่ะได้เยอะเลย แต่ของบ้านเฮาว่าเอ้ยเอ้ยเพิ่นบ่ได้เห็นว่าเอ้ยเพิ่นบ่ได้เห็นได้เหรียญอยู่บ่ฮู้สิเลยเนาะค่ะเอ้ยก็บ่ได้เบิ่งส่วนมากเพิ่นกดเข้าช่องของอันทางเนเธอร์แลนด์แล้วเพิ่นก็เบิ่งก็เลยเบิ่งตามซิค่ะเบิ่งแด่บ่เบิ่งแด่ค่ะแต่ว่าแฟนเอ้ยนี่เพิ่นเป็นคนชอบอันสปอร์ตเนาะค่ะเนาะเพิ่นชอบกีฬาก็ถ้าเพิ่นบ่ได้เอ็ดแต่เพิ่นก็เบิ่งเบิ่งของเพิ่นก็สบายไปอีกแบบค่ะเอ้ยก็เอ็ดนั่นเอ็ดนี่ของเอ้ยไปเนาะค่ะเนาะตามอันสภาพทั่วไปของเอ้ยวิถีชีวิตของแบบเอ้ย Tutaphafan มื้อนี้เพิ่นบ่เห็นเปิดเพลงค่ะเพื่อนบ้านเมื่อวานนี้โอ้ยถือหม้อกาแฟนี้ออกมาห้ารอบค่ะบ่ได้อัดจักรอบจนเอามาแล้วไปนั่งอัดอยู่นำมองอันโต๊ะกินข้าวอัดน้อยนึงก็เลยออกมาแล้วมาเบิ่งว่าก็เพิ่นก็เลยหยุดสงสัยหยุดเอ็ดหันเอ็ดนี้หรือว่าหยุดเพราะว่าอันย้านเพื่อนบ้านเว้ากันอาจสิมีส่วนเนาะค่ะเนาะเปิดหมดมื้อค่ะน่ะอัดก็ยากอัดเพิ่นอัดได้อยู่มันบ่มันบ่ได้ยากหรอกค่ะนะอัดมันอัดได้อัดอันวิดีโอมันอัดได้แต่ว่ามันเพลงมันเข้านี่เพิ่นเฮาเพิ่นบ่อยากบ่เคยเป็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็รู้อยู่ถ้าทำ YouTube แล้วไปเพลงเข้านี่ก็ลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะของเพิ่นก็ก็บ่เหมาะว่างั้นเถอะไปมันก็ต้องเฮาก็ต้องได้ลบทิ่มอยู่ดีเอ้ยก็เลยบ่ได้ลงแล้วก็มาอันเมื่อวานนี้ก็ตอนแลงแล้วเลยค่ะแลงแล้วจังได้มาอัดเปิดจังเสียงอันอันคุยกันเนาะค่ะเนาะเสียงดังเจี๊ยวจ้าวขนาดเลยค่ะเมื่อวานนี้เอ็ดบาร์บีคิวก็เยอะเมื่อวานนี้ค่ะเต็มนี่ค่ะกินบาร์บีคิวโอ้ยว่าอันคนเว้านี่ก็เอ็ดคือกันนะคะแต่ว่าบ่ได้เอ็ดคู่มื้อเหิงๆจังเอ็ดสิเนี่ยค่ะอันแล้วก็อันเตอซะเปิดเพลงดังเนาะค่ะเนาะบัดน่ะอัดมันเพลงขึ้นบัดเอ้ยบ่อัดพันบ่มีเพลงเสียค่ะบัดบัดน่ะกดอัดมันเพลงขึ้นอีกแล้วก็เลยบ่ได้อัดก็เลยอันทาเพิ่นเสาแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็หยุดเนาะค่ะเนาะเออก็เลยมานั่งอัดได้หน่อยนึงคลิปกินกาแฟตอนแลงเมื่อวานนี้ก็ก็นั่งมานั่งแห้งเนาะค่ะแดดออกอยู่พอดีแดดออกมาตรงนี้มันเลยอันก้อยอันต้นไม้ใหญ่มาเนี่ยค่ะมันก็เลยได้ก็เลยนั่งอันนั่งแห้งอยู่บักหึงเลยค่ะเมื่อวานเนี่ยก็นะ อืม กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งถ้วยเนาะค่ะเนาะตอนแลงๆนะคะเด้อ อยู่นำสวนอันหลังเหือน อากาศก็ สุดยอดค่ะ อากาศดีขนาดเลย อ่ะ วันนี้ก็เออ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่มาจิบกาแฟนำเอยเนาะค่ะเนาะกับมื้อวันอากาศสดชื่นสดใสว่างั้นเถอะปะ ก็เพื่อมีความสุขทุกบ้านทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงว่างั้นเถอะไปบ่เจ็บบ่ไข้ก็มีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อแล้วก็นอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็ ต่อสู้อัน กับโลกปัจจุบันใหม่ว่างั้นเถอะปะคันมีเวลาก็จิบพ้อกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะคำว่านำมาทักเอยก็เอยก็อัด กินกาแฟง่ายๆค่ะสไตล์แม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะ ก็ง่ายๆไปตาม สถานภาพของการทำคลิป ทำแล้วก็มีความสุขอัน สบายใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถ้าว่านำมาทักกันก็เอยก็ขอบคุณหลายๆก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ